เรื่องราวของโมเสสกับดินแดนแห่งพันธสัญญาเนี่ยนะครับ หลายคนคงคุ้นเคยกันดี แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่า เอ๊ะ เรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังกันมาเนี่ย มันอาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเคยรู้ก็ได้ วันนี้ละครับ เราจะมาเจาะลึกแง่มุมที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย และคำถามใหญ่ที่หลายคนก็คงคาใจอยู่เหมือนกัน คือทำไมกันล่ะทำไมโมเสส ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ พาชาวอิสราเอลฝ่าฟัน ความยากลำบากในถิ่นทุรกันดารมาตั้ง 40 ปีเต็มๆ แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญา ที่โอ้โห รอคอยมาทั้งชีวิต เรื่องนี้มันเป็นแค่โศกนาฏกรรมน่าเศร้า หรือว่ามันมีความหมายอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ซ่อนอยู่กันแน่ อยากให้ลองนึกภาพตามไปพร้อมกันนะครับ จินตนาการว่าเราเป็นโมเสส ยืนอยู่บนยอดเขาเลย เบื้องหน้าของเราคือดินแดนคานาอันที่อุดมสมบูรณ์สุดลูกหูลูกตา ดินแดนแห่งความหวังที่เราเฝ้ารอคอย ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อจะไปให้ถึง แต่ก้าวเข้าไปไม่ได้ มันคือคำสั่งจากพระเจ้าที่เด็ดขาดเลยครับ ไม่มีต่อรอง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้เราต้องกลับมาถามว่า เอ๊ะ ผู้นำที่ซื่อสัตย์ขนาดนี้ทำไมถึงต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่บนหน้าประวัติศาสตร์แบบตรงๆ แต่อยู่ในความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ต่างหาก และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย เรื่องราวของโมเสสเนี่ยมันไม่ใช่แค่บันทึกเหตุการณ์ในอดีตเท่านั้น แต่มันเป็นเหมือนอุปมาอุปไมย เป็นภาพเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์ ที่จะมาช่วยเราไขปริศนาเรื่องความเชื่อ และความรอดในมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมากๆเลยครับ เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจภาพเปรียบเทียบนี้ให้ชัดเจนขึ้นเนี่ย เราต้องมาเริ่มจากการถอดรหัสสัญลักษณ์สำคัญสำคัญในเรื่องกันก่อนเลย มาดูกันครับว่าแต่ละบุคคลแต่ละสถานที่เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นตัวแทนของอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวละครเอกของเราต่อเลย โมเสส ในเรื่องนี้เนี่ยโมเสสไม่ได้เป็นแค่ผู้นำนะครับ แต่ท่านเป็นสัญลักษณ์ของธรรมบัญญัติหรือก็คือกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่พระเจ้าประทานให้ ซึ่งถูกจารึกไว้บนแผ่นศิลา พูดง่ายๆก็คือเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกมองเห็นได้จับต้องได้ครับ ทีนี้คนที่มารับไม้ต่อจากโมเสสก็คือโยชูวา ซึ่งเขาคนนี้แหละครับ ที่จะนำพาผู้คนข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นในเชิงสัญลักษณ์แล้วเนี่ยโยชูวาก็คือตัวแทนขององค์พระเยซูเจ้า ผู้ที่จะนำทางเราไปสู่ความรอดที่แท้จริงนั่นเองครับ และสุดท้าย เป้าหมายสูงสุดของการเดินทางทั้งหมด ดินแดนคานาอันที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะไปให้ถึงเนี่ย ในเรื่องนี้มันคือสัญลักษณ์ของอาณาจักรพันปีครับ หรือถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ยุคแห่งสันติสุขที่สมบูรณ์แบบที่พระเจ้าทรงสัญญาเอาไว้ ซึ่งก็คือเป้าหมายปลายทางในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเรานั่นเอง พอเราเข้าใจสัญลักษณ์ทั้ง 3 อย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้ล่ะเราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจของเรื่องราวนี้กันจริง ๆ จังๆ สักที นั่นก็คือ ความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ระหว่างพันธสัญญาสองแบบ ที่โมเสสและโยชูวาเป็นตัวแทนนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ พันธสัญญาเดิม หรือธรรมบัญญัติที่มีโมเสสเป็นตัวแทนเนี่ย มันก็เหมือนกับกระจกเงาบานหนึ่ง กระจกเนี่ยมันดีนะครับ มันศักดิ์สิทธิ์เลยแหละ เพราะมันช่วยส่องให้เราเห็นว่าหน้าตาเรามีอะไรเปื้อนอยู่บ้าง มันชี้ให้เห็นความบกพร่องหรือบาปของเราได้แบบชัดเจนมากๆ แต่ปัญหาก็คือ ตัวกระจกเองเนี่ยมันล้างหน้าที่เปื้อนของเราไม่ได้ไงครับ มันทำได้แค่ชี้ให้เห็นแค่นั้นเลย ซึ่งในพระคัมภีร์เองก็ยืนยันหน้าที่ของมันไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า เพราะว่าโดยธรรมบัญญัตินั้น เราจึงรู้จักบาปได้ เห็นไหมครับ นี่คือหน้าที่หลักของมันเลย คือเป็นจุดเริ่มต้น เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ แต่มันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่จะพาเราไปถึงความรอดได้ พอเราเอาสองพันธสัญญานี้มาวางเทียบกัน โอ้โห ภาพมันจะชัดขึ้นมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยนะ พันธสัญญาเดิมที่มาผ่านทางโมเสสเนี่ยทำได้แค่เปิดโปงบาป แต่พันธสัญญาใหม่ที่มาผ่านพระเยซู ให้พลังเราในการเอาชนะบาปได้เลย ต่อมาพันธสัญญาเดิมใช้เลือดสัตว์เป็นสัญลักษณ์ ในขณะที่พันธสัญญาใหม่ถูกผนึกด้วยพระโลหิตของพระเยซูเองเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุด ผลลัพธ์สุดท้ายมันต่างกันคนละขั้วเลย คือธรรมบัญญัตินำเราไปสู่สถานะเหมือนทาสที่ต้องคอยทำตามกฎเป๊ะๆ แต่พระวิญญาณในพันธสัญญาใหม่เนี่ยจะยกสถานะเราให้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าเลยครับ โอเค แล้วเส้นทางล่ะครับ เส้นทางจากจุดที่เรารู้ตัวว่ามีบาป ไปจนถึงการได้เข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญาจริง ๆ เนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง มาครับ เรามาดูขั้นตอนการเดินทางฝ่ายจิตวิญญาณนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย จะเห็นว่ามันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องกันไปเป็น step step เลยนะครับ ทุกอย่างมันเริ่มจากจุดที่ 1 ก่อนเลย คือธรรมบัญญัติ หรือก็คือโมเสสเนี่ยทำให้เราตระหนักถึงบาปของตัวเองซะก่อนพอเรารู้ตัวแล้ว เราก็ไปสู่ขั้นที่ 2 คือหันไปหาพระเยซูหรือโยชูวา เพื่อรับการอภัย ซึ่งก็จะนำไปสู่ขั้นที่ 3 ครับ คือการได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเรา และเจ้าพระวิญญาณนี้แหละครับ ที่จะมอบพลังให้เราในขั้นที่ 4 เพื่อเอาชนะอำนาจของบาปและความตายได้ และสุดท้ายในขั้นที่ 5 ก็นำไปสู่การฟื้นคืนชีวิตใหม่ เพราะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าในที่สุด เป็นลำดับแบบนี้เลยครับ เรื่องนี้มันสะท้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลได้แบบน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ คนรุ่นแรกที่ออกมาจากอียิปต์แต่ใจยังแข็งกระด้าง ยังทำบาปอยู่เรื่อยๆ สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าดินแดนแห่งพันธสัญญา มันก็เหมือนกันเลยครับ ตัวตนเก่าของเราที่ยังยึดติดกับบาปเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าอาณาจักรของพระเจ้าได้เหมือนกัน เราจำเป็นต้องทิ้งมันไว้เบื้องหลัง เพื่อให้ตัวตนใหม่ที่เกิดโดยพระวิญญาณได้ก้าวเข้าไปแทนที่ครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับ ก็นำเรามาสู่บทสรุปที่ผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญและทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จากกฎเกณฑ์ที่อยู่ข้างนอกตัวเราบนแผ่นศิลา ไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากข้างในในจิตใจของเราเอง นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมดเลย พันธสัญญาใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดกฎหมายชุดเดิม หรือให้กฎชุดใหม่มาจารึกบนแผ่นศิลา แล้วให้เราต้องพยายามทำตามด้วยกำลังของตัวเองอีกต่อไป ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน ที่พระเจ้าจะทรงใส่ธรรมบัญญัติของพระองค์เข้ามาในจิตใจของเราโดยตรงเลย และคำกล่าวนี้จากพระคัมภีร์นะครับ โอ้โห มันสะท้อนภาพทั้งหมดได้งดงามที่สุดเลย บัดนี้ธรรมบัญญัติได้ถูกจารึกไว้ในใจของเราแล้ว มันคือการเดินทางจากธรรมบัญญัติบนแผ่นศิลา ในยุคของโมเสส ถูกยกระดับขึ้นมา กลายเป็นธรรมบัญญัติที่ถูกจารึกไว้ในใจโดยพระวิญญาณผ่านพันธสัญญาใหม่ มันคือการเดินทางจากกฎเกณฑ์ภายนอกที่ทำให้เราเป็นเหมือนทาสไปสู่ความสัมพันธ์จากข้างใน ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้พวกเราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อ ว่าถ้ากฎเกณฑ์มันไม่ได้อยู่แค่บนแผ่นหินข้างนอกแล้ว แต่มันถูกสลักลึกลงไปในหัวใจของเราจริง ๆ ชีวิตประจำวันของเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน การตัดสินใจต่างๆ มุมมองที่เรามีต่อโลก มันจะต่างไปจากเดิมยังไงบ้าง นี่แหละครับ คือการเดินทางที่เรื่องราวของโมเสสและโยชูวากำลังเชื้อเชิญให้เราทุกคนเข้าไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง